งั้นผม15ผมตอนเช้าผมรอสจก่อน บ่ายขออนุญาตไปนู่น
ไปเลยครับข้าวมอบให้
โอ้ ผมเข้าสามเลย
นี่บ่ได้ กฎหมาย
เดี๋ยวไปทำเส้นยอดกันด้วย
ไปเฮ็ดหยัง
เราเล่นตามหลังไม่ได้เหลือให้เต็มที่เดียว ต้องเล่นตามหลังตรงนี้
ไม่สั่งยิ่งไม่ทำ
ไม่กล้าไม่กล้า
ถือไหม ใครสั่งที่ให้ประสาน
เพิ่งย้ายมาไม่ถึงปีครับ367คือลำดับที่ใช่ไหมครับ8หน้า8หลัง8 3ตัวเลย
นี่เลขมงคล8 8โอ้
ท่านผู้การใช้สิทธิ์เสร็จแล้วเหรอครับ
เนี่ยแหละใช่เด็ดแล้วนี่ไง
ใช้อีกรอบไหม
ไม่เอาแล้ว
เอาแค่ภาพ
สวัสดีครับ ครับผม ของพี่เองครับตัวเองใช่ไหมครับ อ๋อ นี่คืนใช่ไหมครับ หน่วยที่อะไรเนี่ย
สองหน่วยนี่สองหน่วย ของเฮาเลยสิลายของเฮากับ
ทำข่าวเลยครับ ครับผม เรียบร้อยดีนะ ครับ พอดีคุมนะ ไม่ใช่คนไม่คนเปลี่ยนคนนี้คนตีคนนี้
เขาเข้าใจอยู่เข้าใจว่าอยากได้ภาพเก่า
มิกเหมือนได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาภาพไปแล้วลูกเสือไปนั่นไหน
ลูกเสือมาตรงนี้
เลือกตั้งกันมาเนี่ย
ฮะ ถ่ายรูปให้เพื่อน เอาถ่ายรูปให้เพื่อนก่อน เอา บ่เห็น
แสดงว่าพ่อใหญ่หลงทางเพื่อน
ดูหลังบ่
เอาให้หมดทุกคนน่ะช่างภาพก็ถ่ายให้อยู่
เอาเดี๋ยวเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน ก็อยากได้เบิ่งกันภาพที่มีครับว่าเบิ่งกัน กล้องดังแล้ว นะ โอเค156อยู่กับเจ้าบ่ โอ้ไอ้เซเว่นหัวงอก
432
บ่ได้แยกบ่ดีแล้ว
ตัวยืดสีได้ของ ไอ้ส่วนตัว
ไม่ได้ว่าเรียนเนี่ย เราได้ จะหามาได้ที่สองสามคนนี้แหละเวลาใหญ่นี้แล้ว
แม่นบ่
บ่แบ่งเด้อ
บ่แบ่งกันบ่
เอาเลยครับ
อัน
เดี๋ยวรอคำพูดว่าเอาไปแล้วเต้
สิเก่าน่ะ ตกลงแต่ที่เราจะบอกมัน นี่
มาเลยครับมาเลย
ครับข้าวเลยครับข้าว ครับ มามาน้ำกินกันกลาง
ลงกบตครับ เทียคือว่าสั้นมาหอดนี่สั้นเลย
ว่ามันจะปลูกไว้จะโทรศัพท์ใส่ซิม
สุด
ขอบคุณครับท่านครับ
ยางมาผีได้ลูกยางให้แม่ยางมาได้ลูกยาง
พี่เนาะ
ดูจากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่งมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ครั้งนี้ก็คิดว่าคงจะเช่นเดียวกันน่าจะไม่ต่ำกว่าครั้งที่แล้ว ซึ่งทางกกต.จังหวัดก็ได้ตั้งเป้าไว้ สูงกว่านี้ ผมคิดว่าน่าจะ มีจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ไม่ต่ำกว่าครั้งที่แล้วแน่นอนนะครับ มีหน่วยเลือกตั้งทั้งจังหวัดนี้อยู่ที่ 1,662 หน่วยนะครับ แล้วเรามีจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งหมด 778,000 กว่าคนนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ ชาวกาฬสินธุ์ผู้ซึ่งมีสิทธิ์เลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดในครั้งนี้นะครับ ทุกๆท่าน เมื่อเสร็จภารกิจในช่วงเช้าแล้วเนี่ยก็ขอได้โปรดนะครับทยอยกันออกมาใช้สิทธิ์ ยังหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่อในบัญชีรายชื่อนะครับ ขอให้มาใช้สิทธิ์ให้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อแสดงออกถึงความเป็นผู้มีใจรักในระบอบประชาธิปไตยของท่านนะครับ เชิญชวนพวกเรามาใช้สิทธิ์กัน อย่าให้ต่ำกว่าครั้งที่แล้วขอให้มากที่สุดนะครับ เชิญชวนครับทุกๆท่านครับ
ให้ทุกคนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากๆ เพื่อว่าจะได้เอาคนที่ตัวเองชอบ ผมอยากให้เลือกคนที่จะช่วยมาการพัฒนาบ้านเมืองเรา อยากให้รวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างสรรพสิ่งทุกอย่างมาช่วยกันเพื่อพัฒนาจังหวัดกาฬสินธุ์เราให้เจริญรุดหน้าไปกว่าทุกวันนี้ครับ ก็ฝากทุกท่านนะฮะให้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ขอให้มาเลือกตั้งแล้วก็แล้วแต่จะนะฮะแล้วแต่คนที่ชอบในตัวเองก็จะเลือกใครก็เลือก แต่ว่า เอาเป็นคนดีแค่นั้นพอครับ ขอบคุณครับ